ขณะนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงนะครับแล้วก็บรรยากาศผู้คนนะครับ ที่จะเดินทางไปกับขบวนพิเศษ 901 กรุงเทพอยุธยานะครับก็เดินทาง มาถ่ายรูปคู่กับรถจักรไอน้ำ แปซิฟิกนะครับที่ นานๆทีจะออกมาวิ่งให้ประชาชนได้ ยนโฉมนะครับ อันนี้ก็มีทั้งคนแต่งชุดไทยพร้อมเที่ยวกันมา เต็มสูตรเต็มยศครับแล้วก็ช่างภาพ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็เพียบเหมือนกัน นี่คือระบบไอน้ำก็กำลังทำงานวอร์มเครื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราจะเห็นไอน้ำพ่นออกมาตามท่อระบบต่างๆของเขานะครับ นี่คือรถจักรไอน้ำแปซิฟิกนะครับหมายเลข824ครับส่วนคันข้างหลังนั้นก็จะเป็น850ครับ นี่ก็ชมรถไฟกันจุๆเลยครับ นี่มองภายในห้องเครื่องนะครับแล้วก็โอ้โหรถ ปล่อยระบบไอน้ำออกมาพอดี เสียงดังพูดฟาดฟาดเลยครับ รถ824นะครับ นี่คือ ภายในห้องขับนะครับห้องขับ ของรถ แปซิฟิก850ครับ นี่ก็ถ่ายนายแบบนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของการรถไฟเองนะครับ ท่านก็ยืน นี่มีโค้งให้ ช่างภาพเพียบเลยครับเดิน <laughs> เดินบังกันขวักไขว่เหลือเกิน นี่ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับผู้คนเดินทางมา เยอะแยะมากมาย ซึ่งบางคนก็ยืนบังกันยืนนานนะฮะ ตะโกนบอกกันว่าอย่ายืนนาน ก็ถือว่าเป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะครับ บางคนนี่ก็ยืนแช่มุมเดียวไม่ยอมหลบเลยนะฮะ นี่บังอีกแล้ว นี่ก็คือบรรยากาศ การรุมล้อมถ่ายรูปดาราดังนะครับ รถจากไอ้น้ำแปซิฟิกนี่ถือว่าเป็นดาราดังประจำของรถไฟไทยนะครับ รฟท.นะฮะ เพราะว่าออกงานที่ไรนี่ผู้คนแห่แหนกันมาถ่ายรูปเก็บภาพ ดูนะฮะ บรรยากาศรอบๆครับ คนเพียบเลย หมุนนะอันนี้หมุนเลย ดู คลิปนี้เป็นคลิปบรรยากาศนะครับ ช่างภาพช่างวิดีโอนะฮะเพียบเลย นี่คือยังไม่เยอะนะครับแล้วเราไปต้องไปดู ตลอดทางนะครับเส้นทางสามเสนบางซื่อบางเขนหลักสี่นะฮะ ดอนเมือง รถจอดตลอดทางนะครับผู้คนก็จะแวะดักทุกเส้นทางนะครับ ก็เห็นตอนในน้ำทำงานนะครับ รับชม กับช่อง Take Photo ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางออกจากหัวลำโพงเพื่อไปดักรอที่ ชุมทางบางซื่อครับ นี่คือรถจากไอ้น้ำแปซิฟิกนะครับหมายเลข824คันหลังก็คือ850
กรุงเทพปลายทางอยุธยา เที่ยว 1888 ต่อเที่ยว 1885
อันนี้เราก็ มา ถ่ายกันที่หัวลำโพงครับสถานีกรุงเทพ ส่วนรถนั้นก็พร้อมเคลื่อนขบวนออก 08:00 นะครับ 8 นาฬิกาตรง ช่างภาพก็เพียบจริงๆครับ ถือว่ายังมีคนสนใจเรื่องราวของรถไฟอยู่ ตอนนี้เก็บบรรยากาศเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ก็ขอขอบคุณ ที่รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บางซื่อนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ